สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นปางทั้งหลายของท้าวเวสสุวรรณตามตำราต่างๆนะฮะคือมีท่านผู้ชมสงสัยว่าสรุปว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีกี่รูปแบบกันแน่เดี๋ยวก็มีหน้ายักษ์หน้าเทวดาหน้าพรหมเต็มไปหมดนะฮะหรือว่าบางทีเนี่ยก็มีแบบปางอ้วนลงพุงบ้างสวมชุดเกราะแบบนักรบบ้างคลิปนี้ก็จัดไปนะฮะสิบรูปแบบหรือว่าปางของท้าวเวสสุวรรณแต่ละชาติแต่ละความเชื่อเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับโดยปางต่างๆของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระกุเวรหน้ายักษ์ซึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณคติเถรวาทจริงๆเนี่ยบาลีเขาอ่านว่าเวสสุวรรณแต่คนไทยเนี่ยเรียกเพี้ยนเป็นท้าวเวสสุวรรณก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคำว่าสุวรรณเนี่ยแปลว่าทองเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือเทพแห่งโชคลาภบันดาลเงินทองนั่นเองครับโดยท้าวเวสสุวรรณหรือว่ากุเวรชาติก่อนเนี่ยเคยเกิดเป็นมนุษย์วรรณพราหมณ์สาเหตุที่ท่านชื่อว่ากุเวรหรือว่ากูเบราก็เพราะว่าเนื่องจากคำว่ากุเวรในภาษาสันสกฤตนั้นแปลว่าผิดรูปหรือว่าไม่สมส่วนโดยกุเวรพราหมณ์เนี่ยได้เปิดธุรกิจค้าน้ำอ้อยลงทุนซื้อหีบยนต์มาคั้นน้ำอ้อยขายจนร่ำรวยมั่งคั่งจากนั้นก็ต่อยอดสร้างหีบยนต์ขึ้นถึงแปดเครื่องและได้แบ่งปันคนยากคนจนขึ้นส่วนหนึ่งเมื่อตายไปด้วยบุญกุศลที่ทำมาตลอดชีวิตจึงได้เกิดเป็นยักษ์ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเพราะว่ามีโทสะจริตสูงมากเมื่อราชาแห่งยักษ์ทางทิศเหนือหมดอายุขัยแล้วกุเวรจึงรับตำแหน่งยักษ์สราชนับแต่นั้นครับโดยท้าวเวสสุวรรณคติพุทธมีคทาวุธจัดเป็นหนึ่งในสี่อาวุธที่ทรงอานุภาพสูงมากเทียบเท่ากับวชิระของท้าวสักกะในตาของพญายมราชและผ้าโพกหัวของอาฬวกายักษ์จะสามารถเข็นฆ่ากองทัพยักษ์จำนวนมากได้เมื่อขว้างคทาออกไปแล้วมันก็จะกลับมาหาเจ้าของได้ด้วยนึกถึงค้อนของธอนะฮะและก็ยังสามารถทำลายเขาพระสุเมรุได้ด้วยในเวลาต่อมาเมื่อท้าวเวสสุวรรณได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าท่านจึงได้บรรลุเป็นพระโสดาบันคอยดูแลเหล่าอมนุษย์ใต้การปกครองของตนให้อยู่ในธรรมด้วยการถวายบทอาตานาติยปริตหรือชื่อไทยเนี่ยเรียกว่าภาณยักษ์สาเหตุที่ปางนี้แยกเขี้ยวก็เพราะว่าเป็นใบหน้ายามโกรธของยักษ์นั่นเองครับแบบที่สองท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพบุตรโดยปางนี้เนี่ยก็เห็นได้เยอะในวัดจุฬามณีเลยนะฮะซึ่งแท้ที่จริงแล้วนี่คือพระพักตร์ที่แท้จริงของพระกุเวรจะแยกเขี้ยวตอนโกรธเท่านั้นครับตอนที่เป็นเทวดาเนี่ยก็มีใบหน้าหล่อเหลาสง่างามซึ่งตามตำราเทวรูปแล้วยิ่งดูเนี่ยก็ยิ่งดีเพราะช่วยพิทักษ์โภคทรัพย์ได้ดีครับแบบที่สามก็คือพระกุเวรกติพราหมณ์ในคัมภีร์อถรรเวทพระกุเวรมีชื่อว่าไวสรวณะเป็นบุตรของนางโควิรัตดูแล้วเนี่ยออกแนวอมนุษย์ตัวร้ายไม่ใช่พวกเทวาแต่ว่าเป็นอมนุษย์พวกคุยหกะคล้ายกับพวกละวับหรือว่าคนแคระของพวกความเชื่อตะวันตกนะฮะก็ชอบสะสมทรัพย์ในดินเหมือนกันอีกคัมภีร์ก็บอกว่าพระกุเวรเนี่ยเป็นหัวหน้าของพวกรากษสอาชญากรและก็โจรผู้ร้ายเนื่องจากพวกคุยหกะมีนิสัยชอบซ่อนของมีค่าทำให้พระกุเวรในสมัยแรกเนี่ยเหมือนกับเจ้านายของพวกผีเฝ้าเงินก็ออกแนวปู่โสมเฝ้าทรัพย์คือหัวหน้าโจรเนี่ยก็ต้องรู้ดีนะครับว่าทรัพย์สินเนี่ยถูกซ่อนที่ไหนบ้างนะฮะแบบที่สี่ก็คือพระกุเวรในศาสนาฮินดู ในยุคมหากาพย์รามายณะซึ่งเป็นต้นฉบับของรามเกียรติ์มีความแตกต่างจากคติพราหมณ์ดั้งเดิมอย่างมากจากเดิมที่กุเวรเนี่ยเป็นเจ้าแห่งโจรผู้ร้ายก็มากลายเป็นบุตรของพราหมณ์มีนามว่าฤาษีวิสราวะโดยชื่อไวสราวนะของพระกุเวรเนี่ยก็แปลว่าบุตรแห่งวิสราวะมีมารดาชื่อว่านางอิทาวิทาส่วนมหาภารตะบอกว่าเป็นบุตรของฤาษีปุลัสยะบิดาของวิสราวะอีกทีครับแต่เนื่องจากว่ากุเวรนับถือพระพรหมมามากกว่าทำให้บิดาเนี่ยทรงพิโรธมากแล้วก็แบ่งตัวออกมาแบบพิโกรนะฮะแยกออกมาเป็นวิสราวะมุนีหรือว่าเปาลัสยัมบุตรของฤาษีปุลัสยะซึ่งก็เป็นต้นแบบของท้าวลัสเตียนนะฮะถ้าดูวงศาคณาญาติแล้วก็พระกุเวรหรือว่ากูเปรันก็เป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ด้วยฝ่ายทศกัณฐ์เนี่ยก็มีแม่ชื่อว่านางไกกาสีโดยพระกุเวรได้บำเพ็ญตบะถึงพระพรหมมาจนพระพรหมเนี่ยลงมาให้บัฟพระพรหมมาเนี่ยพึงพระทัยมากจึงมอบตำแหน่งโลกบาลทางทิศเหนือปกครองพวกยักษ์แถมได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเจ้าแห่งเงินทองแก้วมณีต่างๆรวมถึงทรัพย์ในแผ่นดินมีเหล่ากินนรและคนธรรพ์คอยรับใช้โดยรูปเขียนของพระกุเวรเนี่ยเป็นยักษ์ร่างแคระกายพิการถือกระทาหรือว่ากระบองยาวมีถึงสามขาด้วยกันแต่บางแห่งก็บอกว่าเป็นเทพพิการขาเป็นแถมยังตาบอดมีฟันแปดซี่กายสีขาวสวมอาภรณ์มงกุฎงดงามพระนามอื่นของพระกุเวรเช่นกัตตนุแปลว่าตัวขี้ริ้วธนบดีแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ธเนศวรแปลว่าเจ้าแห่งทรัพย์ยักษ์ราชแปลว่าราชาแห่งยักษ์มายุราชแปลว่าราชาของพวกกินนรรัตนขันธ์แปลว่าภูมิแก้วราชราชแปลว่าราชาแห่งราชานรราชแปลว่าราชาแห่งคนไอทาวิถาแปลว่าบุตรของนางอิทาวิทาซึ่งเดิมทีแล้วพระกุเวรได้ครองกรุงลงกาแต่ก็ถูกทศกัณฐ์แย่งเอาไปทำให้กุเวรหนีไปสร้างเมืองใหม่ชื่อว่าอลกาอันใกล้กับเขาไกรลาสของพระศิวะเมื่อทศกัณฐ์ทำเรื่องชั่วร้ายกำเริบเสิบสารรังควานคนอื่นไปทั่วพระกุเวรจึงได้ส่งสารไปเตือนเมื่อทศกัณฐ์ได้อ่านจดหมายเนี่ยก็โกรธมากนะฮะบอกว่าสารแนนักจึงได้ยกทัพรากษสไปสู้กับพระกุเวรแถมยังแย่งบุษบกวิมานพาหนะสุดรักของพระกุเวรสามารถไปไหนก็ได้ตามใจครับเมื่อพระรามชนะทศกัณฐ์แล้วจึงคืนบุษบกแก้วกับพระกุเวรครับโดยชายาของพระกุเวรมีชื่อว่าภัทระหรือว่าฤทธีผู้เป็นบุตรีของมยุราสูรมีบุตรชายสองคนชื่อว่ามณีครีวะและนนลกุเวรมีลูกสาวหนึ่งคนมีนามว่ามีนักสีบ้างก็เห็นพระกุเวรเนี่ยทรงคนเป็นพาหนะเนื่องจากมนุษย์เนี่ยเป็นบริวารของพระกุเวรทำให้พระองค์มีอีกนามว่านรราชแปลว่าราชาแห่งพวกมนุษย์นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเป็นบริวารก็คือตัวพังพรโดยน้ำลายของมันเนี่ยเมื่อคายออกมาจะกลายเป็นเพชรนิลจินดาของมีค่ามากมายในทางอินเดียตอนใต้มักนิยมบูชาคู่กับพระแม่ลักษมีเทวีแห่งทรัพย์ร่วมกับพระชายาชื่อว่าภัทระบางภาพวาดเนี่ยก็จะมีลูกสองคนด้วยหรือไม่ก็จะมี background เป็นต้นกัลปพฤกษ์ต้นไม้สารพัดนึกรวมไปถึงแม่โคกามเทนุเป็นแม่โควิเศษขออะไรก็ได้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นรูปมงคลที่ครบวงจรความสุขสมบูรณ์สมปรารถนาในรูปเดียวนะฮะ ห้า พระไพศพซึ่งแท้จริงเนี่ยก็คืออีกชื่อหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณและก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของอัยการด้วยโดยมือขวาถือตะบอง มือซ้ายยกหน้าอกห้ามเทวดาและคอยรักษาความสงบเรียบร้อยแท้จริงเนี่ยพระไพศพก็มาจากคำว่าไวยสรวรรณะที่เป็นภาษาสันสกฤตสำหรับปางนี้เอาไว้เตือนอาชีพอัยการว่าต้องมีความยุติธรรมต่อบ้านเมืองซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่สนใจและได้รับความนิยมมากขึ้นครับปางที่หกตัวเหวินเทียนหวังหรือว่าซื่อต้าเทียนหวังเป็นพระกุเวรในคติพุทธมหายานและก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชัยสิงเอียที่เป็นปีกันหรือว่าเจ้ากงบิงอะไรทั้งสิ้นนะฮะตามตำนานห้องศิลป์หรือว่าตำนานเทพประยุทธ์นะเล่าว่าเดิมทีแล้วพระกุเวรมีชื่อว่าหมอลีไห่มีพี่น้องสามคนชื่อว่าหมอหลี่โซ่หมอหลี่หงและหมอลี่ชิงซึ่งสี่คนนี้อยู่ฝ่ายอธรรมมาก่อนครับโดยหมอลี่ไห่มีอาวุธเป็นร่มและได้ต่อสู้พ่ายแพ้ถูกเจียงจือหยาสังหารทั้งสี่คนภายหลังเมื่อมีการตั้งลำดับเทพเจ้าสี่พี่น้องตระกูลหมอจึงได้รับการสถาปนาเป็นเทพแล้วก็ได้มากลายเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศโดยหมอลี่ไห่ได้รับมอบหมายจากพระยูไลให้ช่วยเหลือมนุษย์ไม่ให้ลำบากยากจนคอยประทานความมั่งคั่งให้กับคนดีมีศีลธรรมนะฮะหมอลี่ไห่จึงได้รับตำแหน่งตัวเหวินเทียนหวังปกครองทิศเหนือของเขาซีหมีซันซึ่งเป็นชื่อจีนของเขาพระสุเมรุนั่นเองครับโดยตัวเหวินเทียนหวังนั้นถือร่มเป็นอาวุธส่วนในพระสูตรมหายานระบุว่าถือเจดีย์มือซ้ายโดยบรรจุพระไตรปิฎกอยู่ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อีกมือเนี่ยจะถือแก้วสารพัดนึกขออะไรก็ได้ทั้งโภคทรัพย์สวมเกราะทองแบบนักรบเหมือนเทพสงครามอีกด้วยโดยอานิสงส์ของการบูชาพระกุเวรมีด้วยกันสิบประการครับได้แก่มีโชคลาภร่ำรวยไม่สิ้นสุด สอง มีเมตตามหานิยม สาม มีปัญญามาก สี่ มีอายุยืนยาว ห้า มีบริวารที่ดี หก มีโชคดีทางด้านการแข่งขันในธุรกิจ เจ็ด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แปด กิจการรุ่งเรืองก้าวหน้า เก้า ทำให้มีโอกาสได้ฟังคำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า สิบ มีโอกาสได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณครับโดยในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงก็เช่นวัดมังกรหรือว่าวัดเล่งเนยยี่แถวเยาวราชมีพระพักเขียวถือเจดีย์อยู่ตรงทางเข้าประตูร่วมกับเทพโลกบาลอีกสามองค์คอยพิทักษ์พุทธสถานบางคนที่ดูไซอิ๋วเนี่ยก็คงเอะใจว่าเอ๊ะทำไมคล้ายกับหลี่จิ้งเทพถือเจดีย์ที่เป็นพ่อของนาจารนะฮะเป็นเพราะบางคติว่ากันว่าพระกุเวรกับหลี่จิ้งเนี่ยเป็นคนเดียวกันส่วนนาจาหรือว่าเหนือจาคือพระนนท์และกุเวรในศาสนาฮินดูครับสาเหตุที่มากลายเป็นคนเดียวกันก็เพราะว่าแม่ทัพหลี่จิ้งเนี่ยเป็นแม่ทัพในสมัยราชวงศ์ถังแล้วก็เลื่อมใสในท้าวเวสสุวรรณจึงมากลายเป็นเทพถือเจดีย์แล้วก็มาโยงเป็นคนเดียวกับท้าวเวสสุวรรณแต่ในห้องศิลป์กับไซอิ๋วเนี่ยก็จะพบว่าเป็นคนละองค์กันครับโดยท้าวจตุโลกบาลโดนหงอคงอัดซะยับเลยนะฮะแบบที่เจ็ดบิชามอนเทนเป็นคำญี่ปุ่นของคำว่าไวสราวนะซึ่งก็หมายถึงท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเป็นการออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะฮะเห็นแบบนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนสวมชุดเกราะแบบนักรบมีหน้าตาดุเหมือนคติจีนโดยจตุโลกบาลของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าชินเทนโน ซึ่งตัวบิชามอนเทนเนี่ยปกครองพวกยักษ์ทางทิศเหนือเหมือนกันครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะเจ็ดเทพแห่งโชคลาภกับหนึ่งในสิบสองเทพโลกบาลที่เรียกว่าจูนิเทนอยู่ในฐานะเทพธรรมบาลปกป้องพุทธศาสนาทางทิศเหนือครับโดยบิชามอนเทนมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินเงินทองการรักษาโรคอาการเจ็บป่วยเพราะสมัยโบราณเชื่อว่าโรคร้ายเกิดจากอมนุษย์สิงสู่แบบกาลาโลกเป็นปีศาจตัวดำนะฮะโดยบิชามอนเทนจะปกป้องแต่คนที่ซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานเท่านั้นโดยในคติญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนกับไทยครับนิยมบูชากันในหมู่ข้าราชการพวกหมอตำรวจพยาบาลทหารอาชีพเสี่ยงอันตรายทั้งหลายเช่นนักบินนักสำรวจโบราณคดีนักข่าวกลาสีเรือพวกทหารนาวิกโยธินสถานที่สักการะพระกุเวรชื่อดังได้แก่วัดเซงโกกุจิสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยเซนโงคุโดยโชกุนโทกุงาวะอิเอยาสึในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าต่อมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถูกย้ายมาจากเขตโยชิดะมายังสถานที่ปัจจุบันพร้อมกันทั้งเก้าหลังโดยเจดีย์แบบญี่ปุ่นที่ท่านถือเนี่ยก็คล้ายกับคติจีนครับนั่นคือตรงที่เอาไว้กักขังภูตผีปีศาจนั่นเองครับแบบที่แปดพระโพธิสัตว์ชัมพลเป็นพระกุเวรในศิลปะทิเบตโดยจัดเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งแทนที่เป็นพระโสดาบันนะฮะโดยรูปลักษณ์เนี่ยก็มีลักษณะอวบอ้วนได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูพอมาในคติมหายานหรือว่าวัชรยานก็มีสถานะเป็นทั้งธรรมบาลหรือว่าพระโพธิสัตว์ในตัวครับพระองค์มีหน้าที่ปราบปรามศัตรูของพุทธศาสนาและก็มารร้ายโดยมีสถานะแบบยีดำกำราบภูตผีร้ายและประทานโชคลาภความคุ้มครองทั้งปวงจากภูตผีปีศาจซึ่งบางทีเนี่ยก็เรียกปางนี้ว่าพระธนบดีครับโดยประติมาของพระฉัมพละมักจะมีร่างกายอวบอ้วนพุงพลุยอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งห้อยพระบาทอยู่บนบัลลังก์แบบกษัตริย์ที่รายล้อมไปด้วยหม้อบรรจุสมบัติมักจะมีหม้อบรรจุเหรียญทองที่ล้มอยู่มีเงินทองไหลออกมาแสดงถึงว่ารวยมากๆนะฮะมือซ้ายจะบีบคอพังพรให้คายเพชรนิลจินดาออกมาส่วนมือขวาเนี่ยถือผลมะนาวแล้วก็มีประภามณฑลล้อมกรอบรอบเศียรครับบางตำราระบุว่าท่านอยู่ในวงของพระรัตนสัมภวะพุทธเจ้าแต่ว่าบางทีเนี่ยก็บอกว่าอยู่ในวงของพระอักโสภยพุทธะหรือไม่ก็เป็นพระอมิตภะหรือว่าบางทีเนี่ยมาพร้อมกับพระธยานิพุทธะทั้งห้าหรือว่าบางภาพเนี่ยก็เป็นหลากสีแบบกระบวนการเซนไทนะฮะคือแต่ละสีเนี่ยก็จะให้คุณต่างไปด้วยโดยโหมดปกติของท่านจะแสดงท่าประทานพรแบบอภัยมุทราแต่ถ้าบางดูเนี่ยก็จะมีสีกรถืออาวุธพร้อมบวกนะฮะพระกุเวรในรูปของพระฉัมพละพบในภาคใต้ของประเทศไทยบริเวณคาบสมุทรสทิงพระและลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่มีการติดต่อกับพ่อค้าต่างชาติรวมไปถึงอินเดียสันนิษฐานว่าพวกพ่อค้าวานิชคงจะพกเครื่องรางติดไม้ติดมือมาด้วยโดยในปัจจุบันคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเรียกท่านว่าไฉสิงเอียะซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่าไฉสิงเอียะในภาษาจีนเนี่ยแปลว่าเทพแห่งโชคลาภแต่ก็ไม่เกี่ยวกับปีกันหรือว่าเจ้ากงหมิงที่ผมบอกไปแล้วตรงนี้ผมอธิบายไปแล้วในคลิปท้าวเวสสุวรรณกับไฉสิงเอียะเนี่ยเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะฮะแบบที่เก้าพระกุเวรในศาสนาเชนเป็นยักษ์ผู้ติดตามตรีถังกรลำดับที่สิบเก้ามีนามว่ามาลีนาถบางครั้งก็ถูกเรียกว่าสรวานุภูติหรือว่าสรวาหันนะโดยบางครั้งเนี่ยก็ระบุว่ามีสี่เสียนแปดกรส่วนในนิกายที่กำพรนุ่งลมห่มฟ้า ระบุว่ามี สี่ถึงหก กร มีศาสตราวุธมากมาย และหิ้วถุงใส่เงินในฐานะเทพแห่งโชคลาภ รวมไปถึงผลไม้ที่แสดงความสมบูรณ์ มีพาหนะเป็นช้างหรือว่าคนบ้าง โดยประติมาของเชน ดูแล้วเนี่ยคล้ายกับพระชัมพลมากกว่าของฮินดูนะฮะ เช่นเทวรูปในถ้ำเอโลล่าเป็นต้นครับปางที่สิบปางนักรบทรงม้าก็เป็นรูปแบบหนึ่งของศิลปะทิเบตมีกายสีน้ำเงินเข้มหน้าตาหล่อเหลาไม่เหมือนกับยักษ์มือขวาจะถือดาบเพื่อกำจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิตประทานความร่ำรวยให้โชคเรื่องความมั่งคั่งแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆในชีวิตมือซ้ายเนี่ยถือเพชรพลอยล้ำค่ามากมายแล้วก็มีพังพรที่คายเพชรนิลจินดาออกมาด้วยโดยมณีเหล่านี้ก็คือแก้วสมปรารถนาเนื่องจากพระกุเวรทรงม้าจึงรู้จักกันในฐานะเจ้าแห่งอาชาอีกด้วยโดยม้าของท่านวิ่งเร็วปราดเปรียวราวกับสายลมเพื่อสื่อถึงการนำมาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจอย่างรวดเร็วครับคือดูไปดูมาเนี่ยคล้ายกับการกี่อวตารอวตารปางที่สิบของพระนารายณ์ที่ทรงม้าและถือดาบอีกด้วยนะครับ สิบเอ็ด รูปแบบพิเศษท้าวเวสสุวรรณหน้าพรหมของวัดจุฬามณีปางนี้เนี่ยก็ไม่มีในตำราไหนนะฮะตามข้อมูลจากวัดจุฬามณีระบุว่าสร้างมาจากนิมิตของหลวงพ่ออิฐมีชื่อว่าเทวสุวรรณพรหมาสูติเทพโดยองค์แรกทำมาจากปูนปั้นสีขาวถือเป็นหนึ่งในสี่ภาคของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยังเป็นองค์แรกของวัดจุฬามณีด้วยโดยสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยระบุว่าท้าวเวสสุวรรณมาเข้าฝันหลวงพ่ออีบอกให้สร้างท่านที่วัดแล้วก็ยังระบุชื่อของช่างนั่นคือช่างทองร่วงเอ็มอดวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรีเมื่อไปค้นหาก็ปรากฏว่าช่างชื่อนี้เนี่ยมีตัวตนจริงครับช่างท่านนี้เนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ในหมวดประณีตศิลป์และศิลปะปูนปั้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วยครับลักษณะเด่นของท้าวเวสสุวรรณพรหมาสูติเทพก็คือมีกายสีทองทรงภูษาสีแดงมีลาภยศวาสนาบารมีและเสน่ห์ให้กับผู้บูชามากมายเนื่องจากเป็นการสร้างจากนิมิตจึงไม่สามารถเอาตำรามาอ้างอิงได้นะฮะปางนี้จึงเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เป็นปัจจตังเฉพาะตัวก็ต้องใช้วิจารณญาณกันนะฮะแต่ตามพระไตรปิฎกแล้วพระกุเวรเนี่ยเคยเป็นวรรณพราหมณ์มาก่อนแล้วในคติฮินดูพระกุเวรเนี่ยก็เป็นวงของพรหมนั่นคือฤาษีวิสราวะก็มีศักดิ์เป็นหลานของพระพรหมอีกทีครับโดยรูปนี้อาจจะสื่อว่าท่านเนี่ยก็เป็นวงของพรหมก็เป็นได้นะครับเอาละครับเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณทั้งสิบเอ็ดแบบที่เห็นในปัจจุบันก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความในเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ